แน่พ่อหนุ่มรูปงาม เอาละ ก็ ไปถ่ายมาแล้วอีกรอบหนึ่งแต่ ไฟล์เสียไฟล์หายกูเล่นใหม่หมดไอ ตรงนู้นน่าสร้างบ้าน น่าลองน่าลอง กูต่อเร็วๆเป็นนี่หว่า ดูสิโอ้โล่งโจ้งเลย มันจะ creeper โอ้มึงอยู่ได้ยังไงอูกระจอกกระจอก เฮ้ยกูคุ้มกูคุ้มนี่น่าสนใจนะกับการที่กูจะต้องมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งกูไม่มีเป้าหมายเลยเนี่ยมุมเสยแบบนี้ไม่ชอบเลย มึงด้วย กูควรสร้างบ้านตรงนี้มากกว่ากูก็ทำตัวคาบใหม่ก็มาชามัดอี ไตอีชิมชิมก็เรียกชิมไม่รู้จะเผาอะไรมันไม่มีให้เผาไปต้องการเหล็กแกะก่อนมาโอเคดีก็ย้อมสีเดี๋ยวกูได้ย้อมแล้วอยู่ที่ดอกไม้มันจะพอไหมวะแดงหนึ่งสองสามอีกอันหนึ่งไปเลยตรงนู้นแล้วอ่ะแล้วอ๋อไม่มีอะไรเฮ้ยซอมบี้โอ้ยกูจะตายเพื่อน แล้วก็ ตื่นเช้ามากับ เลือดกูเลยนิดเดียวที่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมี โอ้ย slow motion กูต้องไปหาขุดเหล็กข้างล่างแล้วค่อยลงไปอย่าตามกูมาเลยตามกูมาเลยมึงยังตามกูอีกเหี้ยกูตกใจหมาไอ้สัสฆ่าไอ้ต้อยเหรอมึงฆ่าไอ้ต้อยเหรอใครวะเฮียนั่นอะไรไม่ครับเบลล็อกมาซูมไงวะโอ้ไม่ค่อย เฮ้ยมันมีน้ำใช่ไหมวะงั้นกูก็ลงตรงนี้ได้ แน่เก่งไหม จะขุดเดี๋ยวนะกูมีของเยอะๆโอ้ ถ่าน เอามาหน่อยก็ได้ไม่หน่อยแล้วล่ะกูเอาเยอะๆมึงขาดกูทำไมฮะ มึง กูไม่เอาก็ได้ มึงมองอะไรมันไม่มีอะไรนะ ทำอะไรมึงเนี่ย นั่นน่ะไอ้กูจับเมาส์นิดหน่อยแม่งหันหลังกูแล้ว มีเหล็กเปล่าเฮ้ยเฮียมึงเท่มากเลยอยู่ที่สูงกว่ากูเนี่ย โอ้โอ้ตายแล้ว ตัดไม้หน่อยดีกว่าโอ้ ทอดมาประมาณนี้น่าจะมายังไงเอามาอันนึงเดี๋ยวกูก็ตัดมึงทั้งหมดอยู่ดี ปรับเป็น normal ให้เลยนะ เดี๋ยวขอเวลาไปขุดเหล็กด้วยเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับ แล้วก็ทำการดักซุ่มนะครับ ยิง มึงก็ด้วย ไอ้เหี้ย จริงเลย อย่ามาใกล้กู
มีบอม
กู อย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู โอ้โห โอ้โห แมงมุมไอ้เหี้ยเดิน นี่มันก็ยิงได้ปกติ ยิงไอ้ต้อยดิ ไอ้เหี้ย ไอ้ เป็นอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย มึงทำอะไร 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 มึงไม่ใช่ skeleton ที่กูรู้จัก มึงเล็งนานนะเพื่อน โอ้โห พิษด้วย ไอ้ชิบหาย กูตายแน่เลยขนาดนี้ เฮ้ย เอ้ย พิษไม่ได้แรงนี่หว่า กูทำไว้สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหน มึงเห็นไหมเนี่ย เพื่อนมึงไปไหนเนี่ย What the fuck ฮะ อ้าว อันนั้นเป็นอะไรอะ เฮ้ย ลงมาแล้ว พี่ชายลงมาแล้ว พี่ชายลงมาแล้ว พี่ชาย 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 ไม่ใช่ ไม่ต้องรีบพี่ ไม่ โอ้ย โล่กูชิบหายแล้ว Redstone ไอ้เหี้ย กูฆ่าผีครั้งแรกได้ ไอ้เหี้ย กูโหด